เราบอกแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้บักฤๅษีไก่มันเอามาขายให้พี่น้อง นี่ครับ ได้แล้วครับ
หน่อไม้ไล่
เนี่ย
แซ่บ
คลิปต่อจากเมื่อกี้ เมื่อกี้ประมาณช่วงบ่ายๆ มันเอาหน่อไม้มาขายให้พี่น้อง บักฤๅษีไก่ บาดนี้ได้แล้ว แกงหน่อไม้ไล่ อุ้ย หอมกะปูเนาะ เอาไป ยกลงไปเทเฮาบาดนี้พี่น้อง มาเด้อ แกงหน่อไม้ไล่ ใส่บักพริกหลอ ใส่ผักกะแยง ใส่กะปู หอมหุยๆ พี่น้องเอ้ย มามามา พู้นน่ะ ปื๊ดโถ งามขนาดพี่น้อง มามา เอายก ยายยกเข้าบาดนี้ พู้น ใส่ละแม่ยายนาง ยายสมเอิ้นกันมากินข้าวบาดนี้ แกงหน่อไม้ แม่ยายนางคือลิ้วขึ้นไปเทิงๆ ละบาดนี้ แกงหน่อไม้แล้วแล้ว มาเด้อ มามามา แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ แม่ใหญ่ สุกแล้วเด้เนี่ย บักม่วงก็กะพาไปแล้วเนี่ย มา เนี่ย สุกแล้ว สุกแล้ว แกงหน่อไม้ ยายไหมลาวแกง
มา มา
แม่ยายนางว่าได้จักรยานไฟฟ้าไปแล้ว
นี่มาแล้วนี่
โอ้ย กะปูพี่น้องนี่ ใส่ละยายเตย มาเด้อ มาเด้อ แม่ใหญ่หยังนั่น แม่ใหญ่อันนี้ แม่ใหญ่ไหล มา มา มาซดแกงหน่อไม้นำกัน
อิ่มแล้วก็มาซด
พู้นน่ะ เบิ่งติล่ะ
กินแกงหน่อไม้
งามอีปูพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย ตัก ตัก ตักออก ใส่ละพ่อใหญ่แปะ มาสิตักเลยพี่น้องบัดนี้ ใส่ถาดแล้วเนาะยายเนาะ นี่ บักพริกหลอพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ ซื้อนำบักพะฤๅษีไก่ บักหอยเอาไว้เสียบไม้กับพะล่าเฮ็ดกินมื้อแลง หน่อไม้ไล่สดๆ ใหม่ๆ พี่น้อง อู้ มันก็คักแล้วเว้ย เป็นตากินเบิดบ่นี่ คือตักออกหลายแท้บัดนี้ พอซะก่อนเนาะ เอาน้ำมันนี่แหละ ใส่ละถ้วยแจ่วปลาแดกข่อยอยู่ในตู้เย็นเด้อยายไหมเด้อ มา มา บาดนี้พี่น้องครับ นี่เด้ หักมาแล้วบาดนี้ แนวกินกับ ผักกาดหญ้า ผักกะหญ้า เนี่ย แล้วแต่ผู้เอิ้น แล้วก็อันใบอันนี้ ใบอิหยังก่อนนี่ ลวกไฟนี่
ใบลังเค็ด
ผักลังเค็ด ผักกะหญ้า นี่นะครับพี่น้อง แนวกับแกงหน่อไม้ มา เอา โอ้ย เอาฝาหม้อมาปิดนะยาย แมงวันมาแล้วบัดนี้ สดแล้วนะ ปู๊ย คือคำใหญ่แต่เฒ่า แม่งบักอัน เต็มคำเลย เอา ออกหูเลย ออกหูเลยบักอันเด็ด มา มา ไก่มา แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ได้ บอกบักอ๋อง
เอามาพี่น้องมาบัดนี้เฮา
บอกบักอ๋องแน่ โอ้ย
นี่ผักนี่ อันนี้ผักเลย อันนี้ผักเขาได้เลย อ่ะ นี่แม่ใหญ่มาละ มา มา พอดี พอดี โอ้ย นำหาอยู่นี่ ผู้ใดก็ดี มา บาดนี้ขึ้นเทิงแคร่แล้วได้บาดนี้
บ่กล้าหยัง กูอยากมันปักกัน
สุดครับใหญ่เบิ่งนะนะ
โอ้ย จะเอา
โอ้ย เอาโลดนะครับใหญ่ ทำตาสวน ทำตาสวน
เออ โอ้ย เอาผักหมด
อันนี้เราจะคักบาด ใส่ละพ่อใหญ่แปะ มา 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 สู่คู่สู่คน แม่ใหญ่เตยมาเด้อ แม่ใหญ่ไหล หอมแห้งว่ะ มา ตูนมาใจครับพัดลม มาพี่ตัวนี้น้ำก่อน เออ ตุ้มโฮมอีกแล้วพี่น้องครับ แกงหน่อไม้ บักฤๅษีไก่ มันเอามาขายให้ เหลือบักหอยเอาไว้เพิ่นซ่าเอาไม้ก้อยมื้อแลง
กูว่าสิบอก นั่นอยู่ สามดาวเป็ดน่ะ มื้อแลง
เป็ดอีกแล้ว มันนานได้กินเว้ย
คลิปมันบ่ได้กินดอก
มันนานได้กิน มันนานได้กิน
กูบอกเขาหลายมื้อ
บ่ เจ้าอยากกินเป็ดบ่ เออ เดี๋ยวมื้อแลงสิบอกเขาซั่น แม่ยายนางสิให้เป็ดตัวหนึ่งพี่น้องมื้อแลง
มาอยู่เลย
เอาสดสดสดบาดนี่ โอ้ย ตุ้มโฮม ตุ้มโฮม ตักอีกเด้อ ผมอยู่ในหม้อ ผมยังบักหลายเลยผม
สด เดี๋ยวนี้ก็สดบ้านว่างบ่วงสด สด
สด
ใส่ละบ่วงข่อยบ่
อุ้ย ผักอันนี้อยู่หนองสางามๆ เลยสม
ผักนางเล็ด
ผักอันกะยาน่ะ
งา นะ
ผักหนองสาน่ะ
เป็นจังได๋อัน คืออยู่อัน มันใหม่เด้
แซ่บๆ
มันสด
เจ้ายัง ติ๊กตัวมา
เนาะ คิดฮอดไม่ติดเด้
มาแล้วลวกลวก เหยียด
ขา เหยียดขาพร้อม
เดี๋ยวบ่ผักนางเล็ด
โอ้ย เขามีกะปู
เอาเนาะ กะปูเน่า
โอ้ย ใส่น้ำมา เอามาให้โชว์แน่
มันได้บ่
ไม่ครับ
ไม่ไงอย่างซดน้ำเลย เขาบอกว่ากินแกงหน่อไม้แบบซดน้ำ โอ้ย ตักเอา โอ้ย ผักขาแม่นโฮตามาบ่
ลีโอ ลีโอ
ใส่ผักกะแยงบ่ ใส่ผักขาบ่
ใส่ก็บ่ได้เนาะ หามเลย
ลีโอ ลงไปลูก ลงไป ลงไปบักหลา ลงไป ลงไป อย่าฟ้าวกวน อย่ากิน
ใส่แนวอยากใส่
มา มาพี่น้อง มา มาครับ มา
นั่งลง
สดในบักพริกหลอนี่ ใส่ละของมา เอ้ย ลูกพี่ ลูกพี่ มา มา ลูกพี่เปียก ปาดโต นี่พี่น้อง อ่อนๆ ใหม่ๆ โอ้ ตัวนั้นก็นอนนะ พอดีละสดแล้วนะ ซ้ำต้มหน่อไม้เนาะ ยาย โอ้ย ผักขาแม่นฮอตามาได้หั่น
กินกับเอา หัวนางน้ำก้นมือ
แค่ผักกระเดา
แม่นหยังมันเอาได้อีหยังมาบัด <laughs> มาถอน มันว่าสิเอาหญ้าให้งัวไปเลยแต่หญ้ากู หญ้ากูว่าติ <laughs> หญ้าคนบ่แม่นหญ้างัวว่าซั่น ผักไส่บ่ นั่นไหม ผักไส่มากินกับผักกระถิน มาขึ้นมาพี่ยายขึ้นมา
บักนั้นบ่ได้เอียนมื้อเช้า บักถ้วยหนุ่ม
ปลาไหลบ่ โอ้ย เอาอีหยังขึ้นลงบ่ล่ะ
อิ่มแน่แล้ว
ย่านมีเตื้อยบ่
บ่ย่านเฮ้ย
ครับ
สิเด็ด อันคันสิอันนั้น
ผักกะหญ้า
มันก็สิหักถิ่มอยู่แล้ว
ผักกะหญ้า
มาเถิดแม่ไหมครับ สิกินเบิดก่อน
ไปแพงงาใหม่ฮะ
ข่อยนายแต่มันหนาม
มันกระโปงอีก
ข่อยนายแต่มันหนามนี่ผักกะหญ้านี่
อ่ะ เฮาจะถางไปแห้งโป่ง
เจ็บ เจ็บลิ้นเว้ย
มันมาถางก็บ่ค่อยอยากโป่งนะ
กินผักกะหญ้าล่ะเจ็บ เจ็บลิ้น มันมีหนาม
หน้าหันก็ห้าวโลด
หนามปัก หนามปัก
โอ้ย มันเบิดเลยเด้ อันก็ยังบ่หลาย พอได้ใส่อยู่ดอก
โอ้ย พอละบาด เออ บักอากอะ
คนหนึ่ง
พริกดิบอยู่หั่นล่ะ
โอ้ ตามมาบอก
อาเบบักม่วงข่อย
เดี๋ยวไปใส่
เอาม่วง
บอกมา
ผู้ใดบ่มี ไป เอิ้นกันมาเด้อบัดนี้ ซดอย่างเดียวได้บาดนี่ แกงหน่อไม้
อันนี้
คันบ่มีบักไก่แล้วสิบ่ได้กินหยังวะ
เดี๋ยวมาขอเห็นอีหยังเนี่ย
มันถือกายไปนี่แล้วว่าซั่น อันแม่ย่านางวะ <laughs> ไปเบรกนำข่อย ไปฮอดข่อยมันเบรก
เอาบ่ทำไม
ข่อยเอิ้นมัน อ้าย มานี่มา
โอ้ย มันเอาข้างเฮ็ดเพราะว่า พูดมันมาแต่ข้างพู้นมันยังติดว่าเอาที่หั่น หมาเห่านำทางเป็นพวก เพราะว่าหมาสมไปเลย
เจ้าว่าคันบ่มีฤาษีไก่นี่
อันนี้เขายังกิน
บ่ได้กินแท้แกงหน่อไม้นี่ อาศัยไปเพิ่งฤาษีไก่ยังได้กินซะดอกว่า เจ้าเพิ่นยิ้มบุยๆ เด้
แนวนี้ต้มกระเฮียน
สดสดสด มาพี่น้องมา ได้กินสมอยากแล้วบัดนี้ แกงหน่อไม้ไล่ สุดยอดเลย
เอ้า อีวันยังกินอยู่
ไม่ใช่ติ๊กมาเลย มา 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 บักอันถามหาอยู่ว่างั้น มา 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 พอดี พอดี แกงหน่อไม้ ตักมาอีก เต็มหม้ออยู่พุ้นน่ะ ตุ้มโฮม ตุ้มโฮม กินกันทุกคน มันจังแซ่บ จังว่ากินนำกันหลายๆ คน มายายมา ตูดขึ้นมา ตูดขึ้นมา หยับเอากันเฮา หยับมา หยับมา หยับมา
กูก็จนห้า
เอานั่งดีๆ เถอะเว้ย โอ้ย ยายได้ก็ดีขึ้นมาแล้ว มา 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 เออ ตักมาอีกในหม้อพุ้นน่ะ เอาละเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เด้อ จวดจาดฟาดบึ้มได้บาดนี้ ผู้เฒ่ามาหลายแล้ว เอา คลิปนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำ คือสิครบทีมแล้วล่ะเนาะ แม่ใหญ่นั่น แม่ใหญ่นี่ พ่อใหญ่นั่น พ่อใหญ่นี่ มาครบแล้วก็กินซะตัวเฮาบาดนี้ แกงหน่อไม้ไล่
กระดูกกระสาบอยู่ก็
เอ้ย นี่ละธรรมชาติ
ก็ยาแล้วแหละ
เออ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ สิไปอายหยังอะ ธรรมชาติ พี่น้องเพิ่นฮู้อยู่เด้ แบบบ้านๆ เออ ไทบ้านบ้านเฮาเพิ่นฮู้อยู่ การอยู่การกินอีสานบ้านเฮา
มันเห็นแล้ว หลายคน
เอา กิน กิน พี่น้องเพิ่นฮู้อยู่ดอก อีสานบ้านเฮาก็จังซี่ละ จวด บาดนี้ โอเค พี่น้องครับ มาเด้อ แกงหน่อไม้ โอ้ย ลายตาเบิดละข่อยก็ดี <laughs> ลายตานำแมงวัน